ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้มาเป็นวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์เดี๋ยวดูผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืน3คู่นะมีเวสต์บอมวิชเจอกับแบ็กเบิร์นนะเวสต์บอมวิชต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้ลองแบ็กเบิร์นไปก็เข้าไปนะสำหรับคู่นี้คู่ที่2เป็นริวมายอก้าเจอกับบิลเบาบิลเบาต่ออยู่ปอผมให้ต่อบิลเบาไปแต่ว่ามายอก้าชนะไป3-2คู่นี้ก็เสียไปส่วนคู่ที่3สเปเซียเจอกับฟิออเรนติน่าฟิออเรนติน่าต่ออยู่ครึ่งลูก ผมให้ต่อฟิออเรนติน่าคู่นี้ฟิออเรนติน่าชนะ2-0ก็เข้าไปนะก็ผลประกอบการเมื่อวานก็เข้า2เสีย1ก็ยังถือว่าเป็นกำไรของ Soccer Sniper ไปนะเมื่อคืนก็เข้ากันไป2คู่เสียไป1คู่มาถึงฟุตบอลในวันนี้วันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาแล้วนะที่ห่างหายกันไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วก็กลับมาเตะรอบ16ทีมกันในวันนี้นะวันนี้จะมี2คู่แล้วก็มีพรุ่งนี้อีก2คู่นะสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ววันนี้อีกคู่หนึ่งที่เลือกมาก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกนะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2คู่ก็จะมีเปเช่เจอกับเรอัลมาดริดนะแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับแมนซิตี้แล้วพรีเมียร์ลีกเป็นแมนยูเจอกับไบรตันเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันเลยว่าวันนี้ผมเลือกคู่ไหนมาเป็นคู่เอกวันนี้ผมเลือกเป็นพรีเมียร์ลีกมาเป็นคู่เอกนะเพราะว่าน่าสนใจทีเดียวสำหรับคู่นี้วันนี้เลือกคู่แมนยูกับไบรตันนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของแมนยูที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเตะกันเวลา ตีสามสิบห้า นาทีเดี๋ยวมาดูกันมีข้อมูลอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้กันบ้างแมนยูเจอกับไบรตันนะแมนยูนี่อยู่ทางตอนเหนือของอังกฤษนะไบรตันนี่อยู่ทางใต้สุดของทางอังกฤษเลยก็เดินทางค่อนข้างไกลนะ300กว่ากิโลเมตรวันนี้อุณหภูมิ5องศาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็เย็นๆอยู่ มาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อย Head to Head 6 แมตช์ล่าสุดที่เจอกันระหว่างแมนยูกับไบรตันเป็นแมนยูเก็บชัยชนะได้6นัดเลยนะไล่ตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 เนี่ยเรียกได้ว่า 6 แมตช์ที่ผ่านมาแมนยูเก็บชัยชนะเรียบนะสถิติเหนือกว่าทางไบรตันค่อนข้างชัดเจนเลย มาดูตารางคะแนนของคู่นี้กันหน่อยแมนยู ตอนนี้อยู่ที่ 5 นะก็ยังอยู่ในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่นะมี 40 คะแนนจาก 24 นัดส่วนทางไบรตันนี่อยู่ที่ 9 นะมี 33 คะแนนจาก 23 นัดนะแมนยูก็ยังเกาะอยู่ในโซนพื้นที่ยุโรปอยู่นะแต่ที่น่ากลัวก็คืออาร์เซนอลนะตอนนี้อาร์เซนอลแข่งน้อยกว่าเขาทั้งหมดเลยนะแข่งไป 22 นัดเองนะที่ 1 แมนซีแข่งไป 25 แมนยูแข่งคืนนี้ไป อีกนัดหนึ่งก็เป็น 25 นะอาร์เซนอลแข่งน้อยกว่าเขา 2-3 แมตช์นะตามอยู่แค่แต้มเดียวนะน่ากลัวเลยนะสำหรับอาร์เซนอลที่จะขยับขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในปีนี้ เดี๋ยวมาดูฟอร์ม 6 แมตช์ล่าสุดของ 2 ทีมกัน แมนยู 6 แมตช์ล่าสุดนี่ เหมือนจะไม่ดีนะที่จากกระแสจากอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะมองแมนยูว่าสะดุดแต่ผมมองว่าแมนยูก็ยังไม่ถึงกับแย่นะเพราะ 6 แมตช์ล่าสุดนี่ไม่แพ้นะที่แย่ๆนี่ก็คือเสมอเยอะไปหน่อยนะเสมอ 4 นัดแล้วก็ชนะ 2 นัดแต่ 3 นัดหลังสุดนี่แมนยูเสมอ 1-1 ทั้ง 3 นัดเลยนะตามสูตรเลยก็คือยิงนำเขาก่อนแล้วก็มาโดนตีเสมอแล้วก็ ปิดเกมไม่ได้นะก็เลยเสมอไป 1-1 ทั้ง 3 นัดรูปเกมเหมือนกันเปียบเลยนะ 3 นัดที่ผ่านมาตั้งแต่เจอมิดเดิลสโบใน FA ครับไปเสมอเบอร์ลี่ 1-1 แล้วก็นัดล่าสุดนี้เพิ่งเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป 1-1 เหมือนเดิมยิงนำก่อนแล้วก็โดนตีเสมอแล้วก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะสำหรับแมนยูอย่างที่บอกนะแมนยูผมมองว่ามันก็คืออยู่ในช่วงขลุกขลักหน่อยนะแต่ไม่ถึงกับแย่เพราะว่ามันไม่ได้แพ้ก็แค่เสมอนะก่อนหน้านั้นก็ชนะมา ชนะเวสต์แฮมชนะเบรนท์ฟอร์ดมานะเหมือนจะแย่แต่ผมมองว่ามันไม่แย่เท่าไหร่นะก็ยังพอรับได้นะมันไม่ถึงกับแพ้นะชนะ 2 เสมอ 4 ส่วนทางฝั่งไบรตันนี่ 6 แมตช์ล่าสุดชนะ 1 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 นะเสมอมากกว่าแมนยูอีกนะนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งชนะวัตฟอร์ดมา 2-0 แล้วก็มีแพ้สเปอร์ไป 3-1 นะแล้วก็ 4 นัดก่อนหน้านั้นก็เสมอ 1-1 มาหมดเลยนะไล่ตั้งแต่เสมอเลสเตอร์เสมอเชลซีเสมอพาเลซแล้วก็เสมอเวสต์บรอมใน FA ครับก็ หนักไปทางเสมอนะสำหรับไบรตันมาดูประตูได้เสียของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยทางฝั่งแมนยู 33 นัดยิงได้ 51 เสีย 42 ยิงได้เฉลี่ยนัดละ 1.5 ประตูส่วนทางฝั่งไบรตันนี้ 28 นัดยิงได้ 33 เสีย 29 นะดูจากตัวเลขแล้วแมนยูเกมลุกดีกว่าชัดเจนแต่เกมรับไบรตันดีกว่านิดๆนะเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกันหน่อยทางฝั่งแมนยูตัวผู้เล่นเจ็บที่ลงสนามไม่ได้ก็จะมีเอดิสันคาวานี่นะแล้วก็เนมันยามาติด2คนนี้เจ็บนะแล้วก็เฟสนี่ติด โควิดแล้วก็ไบยี่นี่ก็ยังเจ็บอยู่4ตัวนี้ก็ยังลงสนามไม่ได้ส่วนทางฝั่งของทางไบรตันก็จะมีบาลูซ่าเอ็มเวปูแล้วก็เซอร์เมนโตนะที่ลงสนามไม่ได้ก็เป็นตัวสำรองทั้งหมดก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการจัดทีมของทางไบรตันเท่าไหร่นักนะทางแมนยู มาดูแผนกันหน่อยแมนยู 4-3-3 เหมือนเดิมโกเป็นดาบิด DKR เซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นวารานกับแม็กควายนะทางฝั่งซ้ายเป็นอเล็กเตเลสทางฝั่งขวาเป็นดิเอโกดาโลนะคู่เก่าเลยนะซ้ายขวานี่ราล์ฟ รังนิกชอบเตเลสกับดิเอโกดาโลมากกว่าวานบิสก้ากับลุคชอ มิดฟิลด์ตรงกลาง 3 ตัวเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสและก็สกอตแม็กโทมิเน่ปอลป็อกบ้านะข้างหน้า 3 ตัวก็จะเป็นดาวรุ่งนะเอลังกาคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็จาดอนซานโชที่โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีในช่วงหลังๆนะยิงได้ทุกนัดนะนัดที่แล้วก็ยิงเซาท์แฮมป์ตันได้สำหรับเจดอนซานโชนัดนี้ drop แรดฟอร์ดเป็นตัวสำรองนะเอลังกาฟอร์มดีกว่า มาดูทางฝั่งไบรตันมั่งไบรตันมาในแผน 3-4-2-1 นะโกเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะเซนเตอร์แบ็ก3ตัวเป็นโยเอลเวลมันลุยส์ดังแล้วก็อดัมเว็บสเตอร์มิดฟิลด์ตรงกลางเป็นอีฟบิซูมากับจาคอบโมเดอร์นะทางฝั่งขวาเป็นมักกูกูเลยาทางฝั่งซ้ายเป็นไทเลอร์แลมตี้นะมิดฟิลด์ตัวรุก2ตัวเป็น แม็กอลิสเตอร์กับเลอันโดทอสซาวางหน้าเป้า1ตัวก็คือนิวโมเปนี่คือ 11 ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมเดี๋ยวเราไปดูราคากันราคาวันนี้ให้เจ้าบ้านแมนยูต่ออยู่ครึ่งควบลูกสกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกครึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่า Soccer Sniper จะเลือกใครในวันนี้ วันนี้ผมเลือกไปทางแมนยูเจ้าบ้านนะจากที่เสมอกันมาเสมอ3นัดติดมานะสำหรับแมนยูโดนแรงกดดันค่อนข้างเยอะผมว่ามันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดในค่ำคืนนี้น่าจะต้องทำผลงานได้ดีขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งสถิติของแมนยูเวลาเจอกับทางไบรตันเนี่ยที่ให้ดูเมื่อกี้6นัดหลังสุดนี่เก็บชัยชนะได้เรียบนะวันนี้แมนยูผมว่ามันไม่แย่ซะเกินไปมันแค่ฟอร์มขลุกขลักหน่อยทุกทีมมันก็ต้องมีบ้างแหละนะมีช่วงขลุกขลักบ้างแต่ผมว่าแมนยูน่าจะกลับมาในวันนี้สถิติเหนือกว่าชัดเจนแล้วข้างหน้าก็ยังน่ากลัวนะซานโชก็ยังทำประตูได้นะคริสเตียโนโรนัลโดก็ประมาทไม่ได้อยู่แล้วนะคู่นี้ราคาครึ่งควบลูกผมกัดฟันต่อแมนยูไปนะน่าจะมี1ลูกแน่ๆแหละแต่ลูกที่2เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะสำหรับแมนยูวันนี้ผมเลือกแมนยูราคาครึ่งควบลูกเดี๋ยว2คู่ที่เหลือมาดูกันว่าจะเลือกไปทางไหน2คู่ที่เหลือก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะไล่ตั้งแต่คู่แรกเลยนะตี 3คู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ในรอบ16ทีมสุดท้ายเลยเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับเรอัลมาดริด วันนี้เล่นกันที่บ้านของเปเช่นะราคาวันนี้เปเช่ต่ออยู่ครึ่งลูกนะ ฟอร์มของเปเช่ช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีเลย5นัดหลังสุดนี่ชนะ4เสมอ1ส่วนเรอัลมาดริด3นัดล่าสุดนี่ยิงได้ลูกเดียวนะเนื่องจากไม่มีศูนย์หน้าตัวเก่งคือ คาริมเบนเซม่านะนัดนี้ก็ยัง 50-50 ไม่แน่ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะเรอัลมาดริดช่วงหลังๆนี่ฟอร์มฝืดเลยนะ3นัดหลังสุดนี่ยิงได้แค่ลูกเดียววันนี้เจอกับเปเช่ที่ข้างหน้ามาครบเลยนะเนม่าหายเจ็บกลับมาเมสซี่กับเอ็มบัปเป้ก็ยังอยู่นะส่วนเรอัลมาดริดไม่มีหน้าเป้าเบนเซม่าน่าจะลำบากสำหรับเรอัลมาดริดเลยอย่างที่เรารู้ๆกันนะเปเช่ฟุตบอลถ้วยในประเทศไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะโฟกัสอันดับหนึ่งของเปเช่นี่คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเข้าใกล้มาหลายฤดูกาลแล้วฤดูกาลนี้ได้เมสซี่มาคงแบบทุ่มสุดตัวแล้วไม่น่าจะมีอะไร พลาดสำหรับ เปเช่ในฤดูกาลนี้เปเช่ฤดูกาลนี้มองตัวที่จะเป็นก้างขวางคอก็จะมีแค่ลิเวอร์พูลกับแมนซีนอกนั้นไม่น่าจะสู้เปเช่ได้นะวันนี้ราคาเปเช่อยู่ครึ่งลูกเหมือนจะแพงแต่ว่าผมเชื่อว่าเปเช่เล่นในบ้านแล้วใส่เต็มร้อยกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วเรอัลมาดริดที่ฟอร์มกำลังไม่ดีหน้าเป้าก็ไม่ดีนะกองหลังก็โดนอยู่เรื่อยๆนะยังไม่ค่อยเข้าขากันระหว่างมิลิเตากับอาราบ้าวันนี้เปเช่ต่อครึ่งลูกผมให้เลือกต่อทางเปเช่ไปส่วนคู่ที่2เป็น Sporting Lisbon เจอกับแมนซิตี้วันนี้เล่นกันที่บ้านของ Sporting Lisbon วันนี้ราคาอยู่ที่แมนซิตี้ต่ออยู่ลูกครึ่งฟอร์มของทั้งคู่ดีทั้งคู่นะ Sporting Lisbon 5 แมตช์หลังสุดนี้ชนะ 4 เสมอ 1 แมนซิตี้เหมือนกันชนะ 4 เสมอ 1 เหมือนกันนะวันนี้แมนซิตี้ต่อลูกครึ่งตัวผู้เล่นของทาง Sporting Lisbon เช็คดูแล้วไม่มีตัวเจ็บเลยนะน่าจะลงสนามได้ทั้งหมดตัวจริงส่วนทางฝั่งแมนซิตี้นี่ก็จะขาดไควอลเกอร์ไปนะทางแบ็คขวาที่โดนใบแดงในนัดที่แล้วไปก็จะต้องใช้ทางจูเอากอนเซโลโยกไปแล้วก็ใช้ซีเชนโกมาเล่นทางซ้ายนะจูเอากอนเซโลไปเล่นทางขวาตัวเจ็บอีกตัวที่ลงไม่ได้ก็คือ แจ็คกิลิตแล้วก็กาเบรียลเคซุสนะก็ข้างหน้าทั้งคู่เลยวันนี้แมนซีเนี่ยต่ออยู่ครึ่งลูกผมดูจากฟอร์มของแมนซีในรอบแบ่งกลุ่มรอบที่แล้วนะเวลาไปเยือนนี้แพ้2นัดเลยนะแสดงว่าแมนซีฤดูกาลนี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยการไปเยือนไม่ค่อยดีนะวันนี้ไปต่อเขาลูกครึ่งแล้วสปอร์ติ้งลิสบอนตอนนี้ฟอร์มกำลังดีแล้วก็เป็นทางจ่าฝูงของบอลโปรตุเกสแล้วไม่มีตัวเจ็บตัวแบนวันนี้ผมเลือกว่าลองสปอร์ติ้งลิสบอนนะอาจจะแพ้แต่แพ้ไม่น่าเกิน2ลูกอะสำหรับสปอร์ติ้งนะเผลอๆยันเสมอหรืออาจจะพลิกชนะแมนซีได้เลยเพราะแมนซีในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ฟอร์มในการเป็นทีมเยือนไม่ค่อยดีนะคู่นี้แมนซีต่อลูกครึ่งผมให้ลองสปอร์ติ้งลิสบอนนะ สรุปกันอีกที3คู่วันนี้นะ ไล่ตั้งแต่คู่แรกเลยนะตี 3เปเช่เจอกับริวมาดริดนะเปเช่ต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้ต่อเปเช่ไปคู่ที่2 Sporting Lisbon เจอกับแมนซิตี้นะแมนซิตี้ต่ออยู่ลูกครึ่งผมให้ลอง Sporting Lisbon ส่วนคู่ที่3เป็นพรีเมียร์ลีกนะแมนยูเจอกับไบรตันแมนยูต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้ต่อแมนยูไปก็3คู่ตามนี้เลยเปเช่ Sporting Lisbon แล้วก็แมนยูโอ้เป็นเจ้าบ้านทั้ง3ทีมเลยนะวันนี้เมื่อวานเลือกอยู่ทีมเยือน3ทีมวันนี้อยู่เจ้าบ้านทั้ง3ทีมเนาะสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นๆที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปทั้ง3คู่เนี่ยช่วงก่อนเตะเรียลไทม์ผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีนะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่นะส่วนอีก2ช่องทางที่จะติดตามผมก็คือมีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาให้ในเป็นประจำทุกๆวันนะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper นะเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ